สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามรับชม นางเอกมาแล้วผู้พี่น้อง เกี่ยวหญ้างอมๆ มาอยากไปเกี่ยวหญ้า อ้าว เนย อ้าว บ่หันหลังอีกเด้ สิไปหาเขาคำพองกับน้องแมม ผู้เกี่ยวอยู่ฮ่มผู้ ไปแล้วผู้ ไปหาเขาลุบๆ ให้มันได้เด้อ ไปแล้วได้ผู้ <laughs> นางเอกน้อย ย่างไปแล้วเกี่ยวหญ้า อยากเกี่ยวหญ้าก็ให้ไปพี่น้องเอ้ย เอ้า พ้อหญ้าแล้วบัดนี้ อันนี้เฮาถ่ายมุมไกลเนาะพี่น้อง นี่เฮาซูมมา <laughs> นี่ พุ้น ได้แล้ว ยัดใส่กระสอบแล้วพุ้น ถือว่าเก่งอยู่ ยามแลงๆ เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีอีกรอบหนึ่ง น้องเนยกะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าแล้วกะไปเล่นนำน้องแมม เฮากะลงมาไฮ่นาไฮ่ใหญ่ นี่ มาหยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บ่าวดาวลงมาก่อนแล้ว ถือเบ็ดมา บ่ได้ใส่เบ็ดปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาคิดเบ็ด โอ้ย มีแต่บักหญ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลง เพิ่นสิได้อยู่บ่ บ่าวดาว ออกหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง จักอยู่หว่างใดบ่าวดาวกะ โอ้ย สะออนหญ้าพี่น้องเอ้ย แคมคัน อะไร หากับเจ้าปุ้ย เอเล่เอเล่เจ้าปุ้ยกันเลย ข้าวกะเตรียมสิถอดแล้วเท่านี้ โห กลมอุลูอุลู เตรียมสิออกคือกัน ข้าวสูงเนาะ ปีนี้ใส่ข้าวสูง หน้าน้องบีพี่น้องเอ้ย บ่รู้หญ้าแถวแคมคัน ได้เครื่องตัดหญ้ามาตัดเด้ จวดๆ นี่บ่าวดาวไปทางใดเลย โอ้ย ยายรักมองเลย ออกนำก็มี เขาก็เริ่มออกนำ น้องดูกับแม่ก็มาคิดคือกันพุ้น กลางทุ่งนาพุ้น อยากได้กอเขาแนวนี้เด้อเนาะ ป๊าดโธ่ มีแต่กอใหญ่ๆ นาน้องดีด ก็งามอยู่ เขาเท่านี้ก็ พอเบิ่งแต่ไฮ่น้อยแหละ ไฮ่ใหญ่พอปานนั้น คือหอมเห็ดปวกห้วยๆ เลย ดังดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ออกเลยเด้ เริ่มออกแน่แล้ว เขาก็ได้ พุ้นน่ะ แถวนี้ตั้งท้องเบิดแล้วพุ้น อุลูอุลูดอยู่พี่น้องเอ้ย กลมๆ ทั้งนั้นเลย ลงไปนี่สิเป็นหุบใหญ่แล้วก็กอหน่อไม้ ไป มาเบิ่งบ่าวดาวเพิ่นได้จักโตแล้ว ลงมาก่อน เฮานั่นอยากมาพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวว่าบ่มาก็ได้ เฮาก็อยากมา สิสมอยสิมีอยู่เนาะ เห็ดปวกก็บ่สร้อนอยู่พุ้นน่ะ จินตนาการไปเอง อยากเก็บอีกเด้เนาะพี่น้อง ปีนี้ ป๊าด หญ้าแถวนี้ดกอีหลีพุ้น งัวเด้ ให้งัวกินเด้ โอ้ย ออกไปเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ เริ่มออกแน่เลย แถวนี้ก็นาน้องหลีดคือกัน เริ่มจากใบแดงๆ ยาหัวมัน ได้บ่สิทน อย่าปากดังเพิ่นว่า โอ้ย สะออนหญ้าพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ใช่ตัวใหญ่บ่ ปลามีบ่แถวนี้ บ่ดังบ่ได้เพิ่นว่า ไปจักโตแล้วเนาะ เบิ่งของเพิ่นก็ได้หลายแล้วบ่ ว่าซั่น เดี๋ยวน้องดูกับแม่ ผู้ละแจ้ ผู้ละแจ้ แจ้ไผแจ้มัน เป็นหยัง โอ้ย ปากอะนะ กัดกวดโลด ได้เลือดได้เด้ บ่เป็นลมพาให้หน้าบ่ เด้พี่น้อง ได้อยู่ นี่เด้ ปลาเข็งเริ่มตัวใหญ่เติบไปเนาะ ปลาค่อได้ที่ไสนี่ ปลาดุกบ่นี่ ปลาดุกเนาะ เอาดวงคูณ มีแต่โตดำๆ ที่ดวงคูณก็ได้ ตุ้มๆ อยู่ ตุ้มๆ เนี่ย โอ้ น้องดูก็ได้ เดี๋ยวขยายให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้องดูก็ได้คือกัน จุ่มๆ อยู่ให้เทิง น้องดู โอ้ แม่ แม่อยู่แจ้นั้น นั่งใจจดใจรอพี่น้องเอ้ย ต้องใจเย็นๆ กับมัน ไต่ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งน้อย มาแต่ปลาเข็ง ปลาน่ะหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แถวไฮ่นาตุ้มติ้มตุ้มติ้มอยู่ แต่ว่ามันสิมากินเบ็ดให้เฮาบ่ ไปเบิ่งน้องดูเนาะ เพิ่นคิดได้อยู่บ่ อยู่แจปลา บ่ได้บ่ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้หล่อมา เอ้า <laughs> เอ้า จังนั้นเป็นของเจ้าปุ๋ยเด้อ หันมาดูค่ะ โอ้ย กับกรุบห่างพี่น้องเอ้ย ปลากับกรุบ <laughs> ใช่ กำลังสิพากันเมือ บ่ได้ก็เมือนะว่ะ นะก็ได้ ได้ประมาณบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เอานั่งไกลๆ ว่าปลาย่านกล้องกันเจ้ามามันบ่ได้ ปลามันย่านนะ ไข่หอยเชอรี่พี่น้องเห็นบ่ ไข่มัน อันนี้ก็เขานาน้องหลีดดอก นะ นางามงามพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่นั่น ดำจนอยากมืดแล้วดาเนาะ เพราะว่าดำมันงามเด้ มันไฮ่สุดท้ายหมู่ นี่คันแม่นนี่นะ ที่จริงนั่นเป็นไฮ่นาอีกบ่จ๊ะนี่ คันแม่นได้ดำอยู่นี่แฮงก็งาม คันบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย เนี่ย พอค่ำมาแล้วมันดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบมัน เขาอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ย นาติดห้วย แล้วก็ไฮ่สุดท้าย อ่ะ ก็ส่ำนี้ก็พอลุ้นอยู่นี่ มันก็ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บางกอก็ห้าหกฮวงเนาะพี่น้อง ตื่มใส่กัน โอ้ ไฮ่ใหญ่เติบ มารอลุ้นนำกันว่าปีนี้สิได้ข้าวจักสอบเนาะ สิได้หลายกว่าปีกายบ่ หรือสิหลุบ ปีกายนี่ปุ๋ยแค่หกสอบนี่พี่น้อง ปีนี้แปดสอบ พอได้ค่าปุ๋ยอยู่บ่
ดึง ดึง
ได้สั่งเนาะ ไอ้ขึ้นเมือแล้วว่าสิขึ้นเมือเอางัว ขึ้นซอยแม่ย่า
กินไปสั่ง
ปะ ขึ้นเมือเอางัว พอดีหลุดเลย มาเบิ่งดูบัดนี้ได้จักโต
หลายนะ
เอา เด้พี่น้อง ปลาของเฮามื้อนี้ก็ได้อยู่ สอง สี่ หก แปด 10 11 โตว่ะ ไปเมือ ไปพี่น้องกลับเมือเที่ยงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ อยากไปเบิ่งปลาเราเด้เนาะ
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปอยู่บ่
เจ้าก็บ่ได้หลายปานใด ประมาณสองหีบเนาะ
อ๋อ ไปเมือ